ไม่มากู
เดี๋ยวจะมาอีกไง
ไม่มากูก็ไม่มา
เออไม่มากูก็ไม่มา
ต้องพูดอย่างนี้
เออถ้ามากูก็มาเออ
เออเจ้าพ่อจะได้เออให้มึงมา
เออ
โหตรงนี้นี่คือตรงนี้คือตีนเขาอยู่เนาะ
กินเขาอะ
ตรงนี้คือตีนเขาอยู่
เขาไปใหญ่
ตรงนี้เป็นเป็นเหวลงไปเนี่ยตรงนี้ลำธารน้ำไหล
นะใช่เนาะ
น้ำไหลจากน้ำตกมา
อืม
น้ำมันใสใสพอเนอะ
อืมไหลน้ำป่าน้ำเขาเนี่ย
น้ำไม่มีขยะมาลงอ่ะ
ใช่ โอ้ยเดี๋ยวนี้มา คนเยอะ
คงจะเยอะแล้วอะเนาะ
เออ สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยมาเนี่ยรถอยู่คันเดียววิ่งตลอดทาง ไม่แทบจะไม่เห็นรถ ผู้คนกันอยู่คณะเดียว สมัยนี้กลายเป็นเมืองเลย ดูศาลเจ้าเจ้าพ่อเขาใหญ่คนอย่างเยอะ
แหมนะเมื่อกี้เข้าผ่านประตูผู้สูงอายุนี่เขาช่างมองเห็นนะ
เออดีเนี่ย
เออเขามองเห็นได้ไงฟิล์มรถก็มืดนะสงสัยบารมี
เออมีบารมีเอ้า
เปล่งออกไป
บารมีเปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่ง
ว่า ผู้สูงอายุนะเว้ย
เออ
เออรถรถรถเลยคนหนึ่งเลย
สวนะเว้ย
เออ
อืม
ป้านี่เขาลืมอายุเลยนะเมื่อกี้อะ
เออลืม